เด็กหน่อยผู้ใดมาค้านงอยอยอยู่นี่ ฮะย่างไปแล้วคือบ่ย่าง <laughs> บ่กูให้ให้ได้อ่ะปะปะเอาอีกุยกินได้เดี๋ยว
なんて言ってんのかいと。
ให้ตัวว่าภาษาอีหยังปะปะบ่รู้เรื่องนำ เด็กหน่อยซ้ายมาค้านงุยงุยอยู่นี่ เอาค้านเอาค้านเอาอย่าเสียยาง
はい。
<laughs> แหลนน้ำพอ
パパお薬です。
แหลนน้ำพอ
パパお薬だよ。
เห็นพอไปแล้วเฝ้าแลนยังไงไว้ให้น้องไข่ตัว
ママじゃない、お薬です。違います、お薬です。
มันบ่แม่นแนวกินเลยลูก บ่มาม
ママじゃないよ。お薬だからね、カイト。
違います。ママのものじゃないよ。อืมของป๊าป๊ามันกินไม่ได้ลูกมันเป็นยาของป๊าป๊าเอาให้ป๊าป๊าเร็ว
うん。パパの薬。はい、はい、お利口さん。お利口さんですね。うん、パパの薬ね。
อืม อืม
うん、お薬飲みなさいって。うん。パパの薬ちょうだい。
อืมเอาให้ป๊าป๊าแล้วลูกเอาให้ป๊าป๊าแล้วอืมอ่า
はい、お利口さん。はい、カイトお利口。
เก่งจังเล
はい、カイトお利口さんです。
ยเอ้ยกอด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 กันกอดกัน
はい、カイトお利口さんです。
บักหลาคือหูจักความแต่ลูกอืมพอเป็นภูมิใจหลายลูกหูจักความเฝ้าฟังฟังความรู้เรื่อง
うん、カイトお利口さん。うん、はい、ありがと
จื้อหวะใครตัวจื้อหวะป้าป้าจื้อ
う。ね、ありがとうね。うん。
ป้าป้า
ありがとうございます。カイトありがとうございます。ね、パパお薬ちゃんと飲むんだよ。ありがとうございます。
ちょうだい。あ、パパ返して。
よいしょ。
パパ返して。
<laughs>
パパ出して。
ね。うん。パパ薬飲んでくださいよ。うん。うん。
うんうん。
うん。
あ、じゃあ、カイトヨーグルト。
うん。
ヨーグルトもらうね。カイトヨーグルトもらうね。
かい、かいとも。かいと飲みだよ。かいと飲みなさい。ね、これパパの薬だ。うう。はい、カイト飲むですか？ママにもらって。
食べるだよ。
うん、パパまだ、うん。ね、ママにもらって。ママまだ薬飲まなくちゃいけない。
อืมเดี๋ยวมาม่าเอาให้กินลูกมา มา กินยัง ฮะ นินจินทาเบรุ กินแค่รอเตะ โอ้ยจะมันหยัดเขาไปคักไปแน่เนาะ ของเล่นเจ้าคือหลายแต่ไคโตะ ฮะแซ่บปะ เออ แซ่บปะ แซ่บปะ คุยบ่หยุดเลยแซ่บปะ แซ่บ <laughs> ครับอืมแซ่บ แซ่บหลายปะ หลาย <laughs> มันเห็ดทายอย่างฮะ อ่า เอาขี่รถแล้วลูกขี่รถแล้ว อืมเอาไม้ไม้เห็ดเป็นไม้ก็ได้ลูกร้องเพลงแล้วอุตตาอุตตาแล้ว อาปะจ้าปะจ้าปะจ้า ร้องเพลงเลย ไป อายะ อายะ อืม จ้า น้องไก่ตัวขี้ดื้อ โมชิโมชิฮัลโหล ตา ยายกินข้าวแรงหรือยัง ไก่ เออกินข้าวแรงหรือยัง ยาย ไก่โตกินแค่หลอด พ่อเอาแครอทมาฝากโอ้ อยากให้คุณได้กิน โอ้ยรถจีสดนี่แม่ ป้าป้ามีเต ใครอยู่ด่ะใครอยู่
人参食べてどこ行くの？
เห็ดไปทัวจีบทัวแดนเนาะน้องไข่โตเอ้ย มันมาเป็นแปรงสีฟันเดี๋ยวมาม่าเอาแปรงมาให้แปรงฟันกินข้าวเสร็จแล้วต้องแปรงฟันลูก ตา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 ยายยาย โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว อ่ะโอ้ยานพี่หลอกยานพี่หลอกยานพี่หลอก คือฝ่าวแลนออกมาเนี่ยเราแลนไปห้องนอนแล้วยานพี่หลอกฝ่าวแลน
うん。
ป้าเป่าปะเกโกไอ้กะตะ 先寝るの部屋行ったらすごい走る。
はい、何人参食べてるんですか？
น้อง น้องไก่ตัวยานพี่หลอก
いらない。
ฮะใครยุ้ยได้ยป้าป้าこれから歯いっぱい出てくるの
何すんの？
なあなあ
うん、はい、ねんねですか？
มาชวนพ่อไปได้เลย
ねんねすんの？パパいらないよ。パパ早く、か、かゆくないもん。パパいらない。パパいらないよ。
<laughs> パパ、歯かゆいじゃないの。
パパいらない。パパいらない。
パパまだ歯出てくないでしょ。
パパいらないよ。
เราเอาอันนี้ให้พ่อกัดนะป้าป้าบ่เอาดอก ป้าป้าบ่คันแขวดอก
いらない、ママいらない。ママにあげて。ママほら、ママ食べたいなって言ってるよ。
食べたいじゃないよ。ママ歯いっぱいです。
ほら、ママ食べたいなって言ってるよ。
歯かゆくない。もういらない。บ่เอามาม่าบ่เอาเอาไปให้ป้าป้าโลด
パパいらない。大丈夫です。
มาม่า いらない
パパいらないよ。
いらないよ
ママいらないよ。
มีแต่น้ำลายปานนั้นไผสิอยากเอาเนาะ
大丈夫だよ。はい。
มีแต่น้ำลาย
パパいらない。パパいらないよ。パパいらないよ。
มีแต่น้ำลายแย่โยดาเลไปได้เลยมาโฮชิกุไนโย ญาญาいらないよญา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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโมไนโมいらないโมいらないねอ่ะ
うん。
いらないね
うん。
คันน้องไข่โตกลับไทยสักสามเดือนเนาะป้าป่าคือสิตรอมใจ อาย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 า อาจ้า อาจ้า
うん。
อืม หมาหน่อยเอ้ย เอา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 
はい。うん。どうしたの？どこ行くの？うん。ねんねすんのかいと。
จูงจูงป้าป่าไปนอนได้ปะนี่
ねんねすんの？
จูงพอไปนอนได้ปะน้องไข่โต
ねんねすんの。はい、わかりました。じゃあねんね。
โอ้ย โอ้ยโอ้ย น้องไข่โตเฮ็ดหยังวะ โอ้ย ห้องนอนได้บ่แม่นสนามแข่งรถ เนรุโนเฮยาเดชอยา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  ไปไปเอารถมา ไอ้คุณมาหมดติก はい。น้องไข่โตแล้วดีใจป้าป่ากลับมาเลิกงานแล้ว ป้าป่าこっちでしょ。